ไปดูกิจกรรมนะคะเนื่องในวันสำคัญของประเทศไทยค่ะวันนี้จังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมนะคะปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติถวายเป็นพระราชกุศลรวมไปถึงการทำกิจกรรมนะคะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ ซึ่งที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยนางนาเรศจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะแล้วก็วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะทั้งการปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติจำนวน สิบ ตัวค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะซึ่งกิจกรรมการปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติเป็นกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นเนื่องจากว่าในปัจจุบันค่ะเต่าในท้องทะเลนะคะที่มีอยู่เริ่มมีจำนวนที่ลดน้อยลงค่ะแล้วก็มีแนวโน้มที่ใกล้จะสูญพันธุ์จึงจำเป็นจะต้องช่วยกันอนุรักษ์เต่าทะเลซึ่งเต่าทะเลที่นำมาปล่อยนั้นนะคะเป็นเต่าทะเลที่ทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างค่ะรับผิดชอบดูแลในการอนุบาลลูกเต่าทะเลให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรงก่อนที่จะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินอกจากนี้นะคะทางด้านผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ยังได้ร่วมกันทำความสะอาดค่ะพื้นที่โดยรอบนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยค่ะ